บอลเก็บบอลนะ ครบไหมสองฝั่งโอเค เอาได้เปิดก่อนนะ เอส จี เอ ส่งยาวพี่โดฮะยกถึงลูกนี้แล้วโดนตัด เป็นประตู ใหญ่มาก เอาโดนตัดหน้าประตูอย่างนี้ก็เรียบร้อยไม่เอาโอ้ยเกือบฮะ
<laughs>
เกือบฮะเตะริม จะไฟก้อยไปถึงพี่บอลนะแต่มันไม่ถึงฮะระวังนะหลังเข้านะ ส่งให้พี่เจแล้วดวลกับประตูฮะประตูจับบอลไว้ได้ เล่นเร็วเลยฮะ ส่งพี่ล่าพี่ล่าไปทางขวาไอพี่กองพี่กองมองแล้วยกข้ามาถึงหน้าประตูฮะ เล่นกับบิ๊ก ยกข้ามา โดนมงสกัดออกไป ข้างหน้า มาทางซ้ายพี่โยงพี่โยงลองยิงฮะเอาแล้วเข้าขาพี่เต้โอ้โหยิงเรียบร้อยแล้วลูกนี้ ยิงด้วยซ้ายนะ รับยากนิดนึงฮะตรงข้างขาประตูเลย ยกข้ามมาลูกนี้ถึงพี่บิ๊กฮะ แล้วโค้ชทันไม่ดีฮะลูกนี้แต่ว่ายังมาต่อได้ฮะแล้วมีตัวนำไปหนึ่งตัว แล้วไม่ไม่ส่งด้วยฮะลูกนี้โอ้โห เกือบเรียบร้อยฮะ นิดเดียวฮะ โดนตัดลูกนี้ เอส จี บี พี่บอลส่งเร็วโดนตัดอีกทีหนึ่งพี่บอลพี่บอลไอพี่ภาคพี่ภาคแตะแตะแล้วซัดด้วยซ้ายเข้ามือประตูฮะ โอ้โห ยืนตำแหน่งดีนะพี่ภาษาพี่พี่ภาษาประตู มาอีกแล้วฮะจานโยงจานโยงแตะด้วยขวาแล้วคืนหลังมามีธเนศรออยู่ธเนศยกข้ามด้วยเอ้าแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห ย้อยๆนะย้อยๆ วางได้ค่ะวางวางวางของได้
เฮ้ยหมดแรงแล้วเหรอบิ๊ก เฮ้ยอ่อนว่ะ เฮ้ยเคลียร์ไม่ตรงจุดอ่ะ
ประตูฮะเอ้าแล้วไอ้โอ้โห กองหน้าโฉบมาตัดนะจังหวะนี้ประตูกับกองหลังไม่รู้กันนะเรื่องมีกองหน้าตัวป้อมวิ่งมาตัดนะ
<laughs> ปั๊มปั๊ม
แล้วก็ตีไข่แตกหนึ่งกับพี่ภาค ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ฮะ เอาแล้วพี่โดเอาพี่เรืองตัดได้พี่เรืองยิงโอ้โห ตรงตาข่ายหลังเลยฮะ
ไม่เอา โอ้โห
แล้วสวยฮะมากันสามคนมีอยู่สองคนและเอ้ยโอ้โห หน้าประตูก็พี่ กล่าวว่าจะใช้ก้อน
เหมือนไม่มีลมเลยอ่ะ
ถือปากหน่อยถือปาก แล้วมาทางขวาสวยด้วยฮะมากันสี่โอ้โหแล้วยิงเลย
ตอนนี้ยอดคนดูอีกขาดสามพันจะสี่หมื่นละ
โอ้โห คนดูประมาณยอดสามหมื่นกว่าจะสี่หมื่น